สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึงภาคปฏิบัติแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องทำอย่างนี้นะคะ เราจะพากันไปให้ถึง ล้าน นะคะตุนจะพาทุกคนนะคะ ไปให้จับเงินล้านให้ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไป แชร์ไปรัวๆค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แชร์แป๊บเดียวเท่านั้น โอเค ออมแบบเศรษฐีภาคปฏิบัตินะมีคนรอด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเลยนะคะ แชร์ แชร์ไปนะคะ โอเค แชร์รัวๆแชร์รัวๆ ไปค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อวานเราได้รู้ไปแล้วนะคะว่าเราควรจะออมที่ไหน วันนี้เรามารู้กันว่ากลยุทธ์การลงทุนหรือการออมนะคะ หลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้มาถึงตอนนี้แล้ว คุณอาจจะสงสัยอยู่ว่าการลงทุนอย่างเหมาะสมจะทำให้คุณกลายเป็นคนรวยได้จริงหรือ ในบทนี้จะอธิบายให้คุณเข้าถึงหลักพื้นฐานในการลงทุน ที่จะทำให้เงินงอกเงยขึ้นดังต่อไปนี้ ดอกเบี้ยสะสม ดอกเบี้ยสะสมคืออะไร ดอกเบี้ยสะสมเป็นหลักพื้นฐานข้อแรกที่ทำความเข้าใจดอกเบี้ยที่คุณได้รับนั้น ถือเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างหนึ่ง ในโลกทางการเงินแล้ว ดอกเบี้ยคือหัวใจสำคัญ คุณจะต้องทำความเข้าใจให้ดี คนส่วนใหญ่นั้นมักจะประเมินค่าของดอกเบี้ยต่ำกว่าความเป็นจริง ดอกเบี้ยนี้จะมีอิทธิฤทธิ์มากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกำลังที่มันสะสมไว้ ถ้าคุณอยากเห็นอิทธิฤทธิ์ของดอกเบี้ยแล้ว ก็จงอย่าได้ถอนดอกเบี้ยออกไปใช้มากนัก ปล่อยให้มันสะสมอยู่ในบัญชีของคุณนั่นแหละดีที่สุด ยังจำได้ไหมถึงเรื่องราวของนายสมศักดิ์ขอเพียงฝากเงิน เพียงเดือนละ 2,000 บาททุกเดือนเป็นเวลา 20 ปีเท่านั้น ถ้าฝากในอัตราดอกเบี้ย 10.5% ต่อปีแล้วภายใน 20 ปี คุณจะมีเงินฝากถึง 1 ล้าน อันนี้เป็นไปได้ถ้าคุณฝากใน กองทุนรวมหุ้นเซ็ต50นะคะ เขาก็จะมีอัตราดอกเบี้ยประมาณ 10% ถ้าแยกแยะออกมาแล้วจะเห็นได้ว่า ยอดเงินฝากทั้งหมดของคุณ ถือฝากจริงๆเป็นเงินต้นนะคะ 480,000 บาท ดอกเบี้ยที่สะสมที่ได้ตลอดระยะเวลา 20 ปี เป็นเงินถึง 1,141,718 บาท จากตัวอย่างจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อคุณลงทุนโดยสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรแล้ว มันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ในที่สุด ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าการเก็บเงินแบบนี้มันจะเริ่มต้นแบบช้าๆและเร็วขึ้นเรื่อยๆและเร็วที่สุดในตอนสุดท้ายดังนั้นถ้าพูดถึงดอกเบี้ยสะสมแล้วคุณจะต้องอดทนเนื่องจากเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้นมา กระจายลงทุนการกระจายการลงทุนเป็นหลักพื้นฐานข้อที่2ที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีเช่นกันการกระจายการลงทุนจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินไปได้มาก ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีเงินทั้งหมด 10,000 บาท คุณนำเงินไปซื้อหุ้นจนหมด ราคาหุ้นของคุณอาจจะมีราคาลดต่ำลงมาจนเหลือ0 บาทก็ได้ทำให้คุณเสียเงินทั้งหมดที่ลงไปแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณแยกเงินออกมาเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งนำไปซื้อออมเป็นทองคำหรือซื้อที่ดินส่วนหนึ่งนำไปซื้อหุ้นหรือกองทุนหุ้นความเสี่ยงที่จะเสียเงินจนหมดนั้นก็น้อยลงไปเพราะอย่างน้อยที่สุดเงินที่ ซื้อทองคำไว้ก็ไม่หายไปอย่างแน่นอน ในความเป็นจริงแล้วเมื่อการลงทุนอย่างหนึ่งตกต่ำลง การลงทุนอีกอย่างหนึ่งก็จะให้ผลตอบแทนสูงขึ้นเช่นณปัจจุบันนี้นะคะทองคำมีราคาสูงขึ้นแต่ตอนนี้ราคาหุ้นกลับลดลง ตอนนี้คือปัจจุบันนี้เลยนะคะ 2563 เลยนะคะหรือปีคศ 2020 นี้เลยนะคะเช่นเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลงราคาหุ้นมักจะเพิ่มขึ้น จริงเลยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนะคะเหลือเพียง 0.75 เท่านั้นส่วน นะราคาหุ้นก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ราคาหุ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเป็นต้นนะคะข้อดีอีกอย่างของการกระจายการลงทุนคือการลงทุนบางอย่างอาจจะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใน 10-15 ปีข้างหน้าก็ได้ดังนั้นในการลงทุนแบบระยะยาวแล้วการกระจายการลงทุนจะทำให้ผลกำไรแก่คุณมากกว่าการขาดทุนวงจรเศรษฐกิจหลักพื้นฐานข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของวงจรการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจตลอดช่วงเวลา 10-15 ปีที่ผ่านมานี้มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจตลอดเวลาในช่วงที่เศรษฐกิจดีราคาที่ดินแพงขึ้นตลาดหุ้นก็จะเติบโตอย่างเห็นได้ชัดขณะที่ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีการฝากเงิน ก็ให้ดอกเบี้ยต่ำสลับไปมาตลอดแต่ราคาทองคำสูง ดังนั้นถ้าคุณสามารถจับกระแสเศรษฐกิจได้ทันและเลือกลงทุนอย่างถูกวิธีจะทำกำไรให้คุณได้มากวงจรการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลาสำหรับนักลงทุนอย่างเราแล้วสิ่งที่ต้องคำนึงอยู่ในใจเสมอคือจัดการลงทุนของคุณให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดเพื่อที่คุณจะได้ผลตอบแทนสูงที่สุดเช่นกันเทคนิคการลงทุนระยะยาวถ้าคุณนำหลักทั้ง3ข้อข้างต้นไปใช้ประกอบการลงทุนจะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากขึ้นกว่าเดิมเทคนิคต่างๆที่พูดถึงตอนต่อไปนี้แม้ว่าจะสามารถทำกำไรให้คุณมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่มันต้องอาศัยเงินลงทุนค่อนข้างมากทีเดียวดังนั้นควรใช้เทคนิคเหล่านี้ต่อ เมื่อคุณมีเงินสะสมมากแล้วและขอให้คุณรู้ไว้ด้วยว่านี่เป็นเทคนิคการลงทุนระยะยาวผมจะอธิบายให้ทราบถึงเทคนิคการลงทุน2วิธีซึ่งจะมีประโยชน์เมื่อแผนการลงทุนของคุณผ่านมาถึงครึ่งทางแล้ว วิธีที่1การสลับระหว่าง ตลาดการเงินและตลาดหุ้น วิธีการเช่นนี้ขึ้นอยู่กับการสังเกตว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยลดลงตลาดหุ้น ตอนนี้ก็นะคะกลางๆไม่ถึงกับดีมากแต่ราคาทองคำดีมากและในทางตรงกันข้ามถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ตลาดหุ้นก็จะตกต่ำแม้ว่าความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ถูกต้อง 100% แต่ก็ใกล้เคียงความจริงและเราอาจใช้เป็นข้อสังเกตในการลงทุนได้เลย กฎข้อที่1ถ้ารู้ว่าอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลงให้โยกเงิน ฝากจากธนาคารมาลงทุนใน ในทองคำหรือตลาดหลักทรัพย์แทน กฎข้อที่ 2 ถ้ารู้ว่าอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ก็ให้โยกเงินจากตลาดทุนหรือทองคำไปฝากธนาคารแทน ตอนนี้ธนาคารก็ไม่ได้ดอกเบี้ยดีนะคะ แถมยังมีเงินเฟ้ออีกปีละ 3% เพราะฉะนั้นนะคะ การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือในที่ดินหรือในทองคำนั้นดีกว่านะคะ ก็อาจจะสลับระหว่าง ลงทุนในทองคำแล้วก็ใน ตลาดทุนหรือตลาดหลักทรัพย์หรือหุ้นก็ได้นะคะ วิธีที่ 2 ใช้สูตรการลงทุน RIGS RIGS เป็นตัวย่อที่มาจากสภาวะเศรษฐกิจ ของประเทศในช่วงต่างๆที่ซึ่งจะมีภาวะต่างๆเปลี่ยนไปแต่ละช่วง เราแยกออกเป็น 4 แบบใหญ่ๆ คือ R Recession แปลว่าอยู่ในช่วงภาวะตกต่ำ การลงทุนในเงินสดหรือที่เทียบเท่ากับเงินสดจะดีที่สุด I ย่อมาจาก inflation แปลว่าอยู่ในช่วงภาวะเงินเฟ้อ การลงทุนในธุรกิจที่ดิน ซื้อขายทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆ จะให้ผลตอบแทนที่ดี G ย่อมาจาก growth แปลว่าอยู่ในช่วงที่เติบโต การลงทุนในหุ้นที่ดินให้ผลดีที่สุด แล้วก็มาถึงช่วง S หรือ safety แปลว่าอยู่ในช่วงมั่นคง การลงทุนในธุรกิจต่างๆ ให้ผลดีทั้งหมด ค่ะ RIGS นะคะ ก็มีรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะคะ หลักการลงทุนตามสูตรนี้ก็คือ จะต้องพิจารณาดูว่าขณะที่กำลังลงทุนนั้น สภาพเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างไร เมื่อเลือกได้แล้วก็ลงทุนตามสูตรกำหนดไว้ การลงทุนแบบนี้เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยใช้กลยุทธ์นี้ คุณคาดผลตอบแทนการลงทุนได้ประมาณ 14-16% ต่อปีเลยทีเดียว นักลงทุนบางคนพยายามที่จะคาดการสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเลือกลงทุนไว้ล่วงหน้า การทำแบบนี้นับว่าเสี่ยงมาก ถ้าคุณคาดการผิดไป การใช้กลยุทธ์ RIGS จะพยายามทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ โดยอาจทำดังนี้ สมมติว่าคุณมีเงินอยู่ 6,000 บาทจากการเริ่มต้น 1. คุณต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วนแล้วนำไปลงทุนดังนี้ แบบ S แบบ I แบบ G เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเงินลงทุนให้ลงทุนเท่าๆกันในทั้ง 3 แบบซ้ำอีกครั้ง เมื่อถึงสิ้นปีให้ทบทวนการดำเนินการทั้งหมด โดยจะเห็นว่าการลงทุนบางแบบให้ผลตอบแทนสูงมาก บางแบบอาจให้ผลตอบแทนน้อย ซึ่งจะทำให้เงิน ลงทุนในแต่ละแบบไม่เท่ากัน แต่ผลโดยรวมแล้วจะได้ดีกว่าการลงทุนแบบอื่น 4. จัดเงินของคุณเสียใหม่ให้เท่าๆกันอีกครั้ง โดยดูผลจากการลงทุนในปีก่อน 5. เมื่อคุณจัดใหม่แล้วกลยุทธ์นี้ไม่ต้องการดูแลมากนัก มันได้ผลเพราะว่ามันจะบังคับให้คุณเลือกลงทุนในธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนสูง และถอนการลงทุนในธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนต่ำๆออกไป วิธีนี้ได้ผลดีมากเมื่อเป็นการลงทุนระยะยาว มันจะไม่สร้างเงินให้กับคุณทุกๆปีในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะเริ่มให้ผลดีแก่คุณ โดยคุณได้คาดว่าจะให้ผลตอบแทนคุณไม่ต่ำกว่า 14% ต่อปี อันนี้เป็นประมาณนะคะ กลยุทธ์การลงทุนภาคปฏิบัติ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ถูกจัดว่ายังอยู่ในขั้นดีทีเดียวชาวต่างชาติก็นำเงินมาลงทุนในประเทศไทย เพราะเห็นว่าเขาได้รับผลตอบแทนกลับไปมากมายนะคะ ระบบเศรษฐกิจของเราก็เริ่มนะคะ เข้าสู่ยุคตกต่ำมีคนตกงานช่วงนี้เลย และเงินทองหดหายไปหมดตอนนี้ ชาวต่างชาติก็โกยเงินกลับไปสู่ประเทศแล้ว เนื่องจากมีเหตุการณ์ไวรัสโควิดนั่นเองนะคะ ดังนั้นการลงทุนในแต่ละครั้งจะต้องมีการไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนว่า ควรจะลงทุนแบบไหนจึงจะได้ผลดีที่สุดคำว่าการลงทุนนั้นไม่ใช่เหมารวมว่าจะต้องเป็นการร่วมลงทุนกับเพื่อนๆ แล้วต้องลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะไปทำธุรกิจเท่านั้น ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ ก็เป็นนักลงทุนได้และเป็นไปได้อย่างดีด้วย จะบอกให้เพียงแต่เราใช้หัวคิดนิดหน่อยเท่านั้น รูปแบบของการลงทุนแบบที่ไม่ต้องลงมือเองนั้นมีอยู่หลายแบบ ดังนี้ 1. ฝากเงินในธนาคาร 2. ซื้อตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ พันธบัตรรัฐบาล 3. ซื้อกองทุน 4. การซื้อหุ้น 5. ซื้อที่ดิน 6. การซื้อประกันชีวิต กลยุทธ์ในการลงทุนจะเป็นดังนี้ 1. ถ้าต้องการให้เงินของคุณปลอดภัยที่สุด และไม่ค่อยจะมีเวลาในการดูแลมาก หรือประเทศชาติอยู่ในภาวะเศรษฐกิจไม่ดี ช่วงนี้เลยขอให้ฝากเงินในธนาคาร เพราะให้ผลแน่นอน แต่ตอนนี้ธนาคารดอกเบี้ยน้อย คุณสามารถเลือกฝากเป็นพันธบัตรรัฐบาลได้นะคะ ดอกเบี้ยประมาณ 2-3% นะคะ หรือนะคะเขาเรียกว่า ตราสารหนี้ หรือเรียกว่าตราสารหนี้นะคะก็จะมีกองทุนตราสารหนี้นะคะที่ช่วยให้กับคุณนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเงินที่คุณออมนั้นจะต้องเป็นเงินเย็นนะคะกลยุทธ์ในการฝากเงินก็คือจงเลือกธนาคารหรือกองทุนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วและก่อตั้งมานานเวลาที่คุณไปฝากนั้นขอให้เขาบอกอัตราดอกเบี้ยมาแล้วคุณค่อยๆต่อรองโดยเรียกให้สูงกว่าที่เขาเสนอมาแล้วรอดูว่าเขาจะให้หรือไม่ถ้าไม่ให้มีเหตุผลอะไรโดยทั่วไปธนาคารเหล่านี้จะให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าปกติถ้าคุณเสนอที่จะฝากในวงเงินสูงสูงถ้าคุณมีเงินเหลือมากอย่าซื้อ ตั๋วสัญญาใช้เงินเพียงใบเดียวและให้แบ่งออกเป็นหลายๆใบหรือคุณสามารถซื้อกองทุนนะคะซื้อกองทุนได้นะคะกองทุนเขาก็จะไปลงทุนให้ในหลายๆตั๋วสัญญาใช้เงินนั่นเองนะคะ นี่นะคะเพื่อที่คุณจะได้รับดอกเบี้ยนะคะหลายๆครั้งในปี คุณก็สามารถซื้อได้หลายกองทุน นะที่เขาจะมีระยะเวลาที่จ่ายดอกเบี้ย แต่ละหลายๆ ครั้งในแต่ละปีแตกต่างกันไปและต้องไม่เจอปัญหาหากต้องการใช้เงินด่วนสามารถที่จะ ขายตั๋วหรือขายกองทุนออกมาได้แบบง่ายๆนะคะ 2. ถ้าเศรษฐกิจของประเทศมีแนวโน้มจะดีขึ้นมีเงินเหลือเก็บอยู่จำนวนหนึ่งและคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ภายในระยะเวลา 3-5 ปีก็แนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวมเพราะเป็นการลงทุนที่อาจให้ผลตอบแทนที่มากกว่าการลงทุนอื่นๆหลักในการ เลือกซื้อกองทุนก่อนอื่นก็ให้ดูที่นโยบายการลงทุนของกองทุนนั้นๆให้ดีเสียก่อนว่าเป็นแบบไหนต่อมาก็พิจารณาผู้บริหารกองทุนให้ดีว่า แต่ละคนที่มาบริหารมีฝีมือมากน้อยเพียงใดและมีผลงานดีหรือไม่พิจารณาให้ดีเมื่อเลือกแล้วก็ซื้อได้เลยในตอนแรกอาจซื้อเพียงเล็กน้อยก่อนเพื่อมั่นใจแล้วจึงลงทุนเพิ่มทีหลังการลงทุนในกองทุนใช้เงินขั้นต่ำตอนนี้นะคะ เพียงแค่1 บาทก็สามารถเลือกซื้อกองทุนได้นะคะ มีนะคะกองทุนนะคะ ขั้นต่ำนะคะ1 บาทแต่ว่าคุณอาจจะต้องไปเปิดบัญชีในราคาที่500ก่อนเริ่มต้นที่500ก่อนนะคะมีนะคะธนาคารนะคะธนาคารสีเขียวนะคะธนาคารสีเขียวก็มีนะคะ 3 ถ้าเงินเหลือเก็บมากและพอจะมีเวลาว่างเหลืออยู่เช่นผู้ที่เกษียณแล้วหรือไม่ได้ทำงานแล้วต้องการความตื่นเต้นและท้าทายแล้วก็ทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เลย ตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าไปมีส่วนร่วมมาก เพราะในตลาดหลักทรัพย์นั้นมักจะมีตำนานให้เล่าขานกันเสมอๆว่ามีคนมากมายที่ร่ำรวยจากการเล่นหุ้น การลงทุนตลาดหลักทรัพย์ใช้เงินขั้นต่ำ นะคะ ก็ประมาณถ้าเป็นออมในหุ้นก็ใช้แค่ ไม่เท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็น 5,000 บาทขึ้นไป 4 ถ้าเป็นคนที่มีเงินเหลือเก็บ มีเวลาว่าง และต้องการมองไปข้างหน้าหรือหาอะไรฝากไว้ให้ลูกหลานในอนาคต 5-10 ปีขึ้นไป การลงทุนในที่ดินจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด เนื่องจากที่ดินนั้นไม่มีวันงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่คนเราเพิ่มขึ้นทุกวัน เกิดขึ้นทุกวัน ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ราคาที่ดินไม่เคยลดลง มีแต่จะเพิ่มราคาขึ้นทุกวัน หลักการในการซื้อที่ดินคือพยายามออกไปหาซื้อที่ดินราคายังไม่สูงขึ้นมาก แต่มีแนวโน้มที่จะมีคนอยู่อาศัยเพิ่มขึ้น วงเล็บการลงทุนในที่ดินใช้เงินขั้นต่ำ นะคะ ตอนนี้มันก็ใช้ฐานเงินเดือนก็ได้ที่เราสามารถถ้าคุณมีงานประจำนะคะใช้ฐานเงินเดือนเอาไป ยื่น กับธนาคารแล้วก็สามารถผ่อนดาวได้แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางในการลงทุนของคุณ แต่ขอย้ำว่าการลงทุนแต่ละครั้งนั้น คุณต้องไม่ใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีมาลงทุน เพราะอาจทำให้สูญเสียเงินได้ และจงใช้ความคิดพิจารณาให้ดีอย่างละเอียดและรอบคอบ ภาคที่ 4 วิธีสร้างตัวให้รวย อันนี้เป็นภาคปฏิบัติเลยนะคะ แผนการสร้างตัวนะคะ ในบทนี้แสดงให้เห็นถึงเทคนิคต่างๆทั้งหมดที่มีอยู่ในเล่มนี้ สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงๆ โดยใช้กรณีของคุณสมปองเป็นแบบอย่างดังนี้ คุณสมปองเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง ที่ไม่ได้โชคดีเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ฐานะทางบ้านของสมปองก็ปานกลาง พอมีพอกินพอใช้ ดังนั้นเมื่อสมปองจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแล้ว ทางบ้านก็เลิกส่งเสีย สมปองต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง สมปองเลือกเข้าทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง โอเค กินอะไร ไม่กิน สมปองเลือกเข้าทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งได้รับเงินเดือนขั้นต้นไม่กี่พันบาทสมปองไม่เคยมีเงินเก็บแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่บาทเดียวมาก่อนแต่ด้วยความรอบคอบและมองถึงอนาคตทำให้สมปองตัดสินใจที่จะออมเงินโดยทำตาม คำแนะนำที่มีให้ในหนังสือเล่มนี้โดยใช้ทางปฏิบัติจริงๆต่อไปนี้คือ ทั้งหมดที่สมปองใช้ระยะแรกปีที่1ถึง3สมปองตั้งใจแน่วแน่จะเก็บวันละ50บาทให้ได้สมปองเริ่มเปิดบัญชีขึ้นมาเป็นบัญชีออมทรัพย์เพื่ออนาคตใช้สำหรับเก็บเงินอย่างเดียวห้ามเบิกเด็ดขาด สมปองเก็บวันละ50บาทนำไปเก็บไว้ ใน นะคะเมื่อครบ1เดือน ก็นำเงินก้อนนี้ไปฝากที่บัญชีออมทรัพย์ นะคะ สามารถ คุณสมปองนะคะ สามารถ เก็บในกองทุนนะคะ สมปองเก็บในกองทุนรวมหุ้นเซ็ต50นะคะ นะคะพอเก็บวันละ50บาทได้แล้วครบ1เดือน30วันนะคะก็เป็นเงิน 1,500 บาทนำไปเปิดบัญชีกองทุนรวมหุ้นเซ็ต50นะคะกับสถาบันการเงินนะคะธนาคารนะคะจะเป็นแบงค์สีม่วงก็ได้หรือแบงค์สีฟ้าก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ ก็นะคะ ให้นะคะ แบงค์เหล่านี้นะคะตัดเลยค่ะตัดเงินเดือนนะคะสมมติทุกวันที่1ของเดือนนะคะสมปองก็จะให้ตัดจากบัญชีไปเลยนะคะ 2,000 2,000 2,000 นะคะ 2,000 2,000 2,000 นะคะ ไปเป็นระยะเวลานะคะ10นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ10 ปี 10 ปีแล้วนะคะ ถึง10นะคะ16 ปีสรุปรวม16 ปีนะคะ16 ปีนะคะจะมีเงินนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยนะคะ 10% ต่อปี10% ต่อปีนะคะอย่างที่บอกนะคะ คุณสมปองนะคะก็จะนะคะ มีนะคะรายได้ สมมุติถ้าเขาทำเพิ่มขึ้นนะคะค่อยๆจ่ายใส่เงินเพิ่มขึ้นไปนะคะอาจจะเป็นเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 2,000 ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาจ่ายแค่นี้เลยนะคะ 50 ต่อวัน เขาจะได้เงินนะคะทั้งหมดนะคะประมาณนะคะ1ล้าน อ่ะ กันนะคะ1ล้าน ให้ดูนะคะ1ล้าน1ล้านกว่าบาท นะคะ ถ้า16ปีจะได้เงินประมาณ1ล้านกว่าบาทและถ้า20ปีก็จะต้องได้มากกว่านั้นนะคะ โอเค ง่ายๆเลยนะคะสมปองสามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วนะคะแต่ถ้าเราเพิ่มจากวันละ50เป็น60เป็นวันละ100นะคะ ค่อยๆเพิ่มก็ได้คุณก็จะได้เงินล้านได้เร็วกว่า16ปี นะคะ เรื่องราวของสมปองนะคะ ขออย่างเดียวนะคะอย่าเลิกเก็บเงิน นะคะทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างใช้เงินเพียงแค่50 บาทต่อวันเท่านั้นลองคิดดูว่าคุณคิดว่าสามารถเก็บเงินได้มากกว่า50 บาทต่อวันเช่นเก็บได้วันละ100หรือ 3,000 ต่อเดือนนั้นหมายความว่าคุณจะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เร็วขึ้นอีก1เท่าตัวอาจจะภายใน 8-9 ปีเท่านั้นแล้วคุณจะปล่อยโอกาสดีๆอย่างนี้ให้ผ่านไปได้อย่างไรแผนปฏิบัติการเรื่องราวของสมปองในบทที่11เป็นเพียงเรื่องราวที่คิดบนพื้นฐานของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วคุณอาจทำได้ดีกว่าสมปองก็ได้ในกรณีของสมปองเราสันนิษฐานว่าทุกๆปีจะได้ประมาณ 10% ต่อปีขออย่างเดียวอย่าเลิกเก็บเงิน นะคะ อาจจะมีบางปีที่ดอกเบี้ยลดต่ำกว่านั้นแต่อันนี้เป็น เฉลี่ยนะคะเป็นเฉลี่ย โอเค ประมาณนี้เลยนะคะจบแล้วนะคะเดี๋ยวไว้มาต่อกับการออมนะคะให้ลงลึกรายละเอียดนะคะกับ แบบอื่นๆกันต่อไปเลยวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆและลองเอา นะไปนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะลองเอาไปทำดูนะคะทุกคนวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ